สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะยังบ่ขันบ่มืดบ่ค่ำบ่ดึกบ่ดื่นเฮาก็บ่หลับบ่นอนกันเนาะ <laughs> มาต่อกันอีกคลิปหนึ่งกับแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของหกเซียนเนาะค่ะ กับวันศุกร์เนาะก็จะมีเลขล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะชอชัยชาญอเพชรเจปากแดง เจตาพารวยแล้วก็ล็อกอุเลขล็อกอุดรเนาะ เลขล็อกอุดรล็อกกิ๊กก็บ่ยังบ่ทันได้ลงคลิปเนาะมีแต่ลงภาพนิ่งไปให้เมื่อคืนวันจันทร์วันอังคารลงให้เมื่อก่อนมื้อหนึ่งนี่ล่ะ วันอังคารหรือวันพุธล็อกกิ๊กก็จำบ่ได้ <laughs> ลงลงเออเออแต่ว่าลงภาพนิ่งให้เนาะค่ะ ลงไปในโพสต์สำหรับล็อกเลขล็อกอุดรเนาะค่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเบิ่งแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของทั้ง6เซียนล็อกกิ๊กก็ต้องกราบขอบคุณ FC แฟนคลับเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่ยังติดตามแล้วก็รอคอยตัวเลขแนวทางของทั้ง6เซียนเลขล็อกอุดรก็เพิ่งมาใหม่เนาะค่ะฝากเนื้อฝากตัวไว้กับอีกหนึ่งแนวทางกับแนวทางลาวพัฒนาของเพิ่นเนาะแล้วก็กราบขอบพระคุณแนวทางจากทั้ง6เซียนเนาะค่ะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องบ่ว่าสิเป็นชอชัยชาญอเพชรเจตาพารวย ล็อกเทียนทะเลเจปากแดงแล้วก็ล็อกเลขล็อกอุดรเนาะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ เลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยเนาะค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสิได้บ่ค่ำบ่มืดบ่ดึกบ่ดื่นกับการนอนหลับพักผ่อนเนาะเอาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของทั้ง6เซียนกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาของชอชัยชาญเนาะสำหรับเมื่อวันพุธที่ผ่านมาของเพิ่นเข้าไปที่ตัวเน้นตัวเจาะ06 60 อาจจะต้องกลับแน่เนาะแต่ว่าเป็นตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเนาะค่ะ2ตัวที่เพิ่นให้มาเอาเต็มๆปังๆกับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของชอชัยชาญเนาะผู้ใดที่กำลังรอคอยแล้วก็ติดตามอย่าเพิ่งเลื่อนคลิปผ่านไปเด้อค่ะ รอแล้วก็เบิ่งแนวทางนำกันไปยาวๆเนาะสำหรับ FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็ FC คนเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำตั้งแต่เริ่มเปิดคลิปเปิดช่องมากราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ ไปต่อกับแนวทางใหม่ของชอชัยชาญเนาะเพราะว่าเพิ่นเข้า2งวดติดงวดที่แล้ว เปิดเลิกมาของเพิ่นก็เข้าไปเต็มๆเนาะ04เข้า40เข้า04นั่นแหละค่ะตัวเน้นตัวเจาะแบบบ่ต้องกลับ แล้วก็มาเข้า60ค่ะ6006แนวทางของชอชัยชาญกับแนวทาง2งวดติดละเบิ่งงวดนี้งวดที่3เนาะขอให้ปังขอให้มานขอให้เดินต่อกับแนวทางลาวพัฒนาของชอชัยชาญวิ่งรูดเนาะค่ะเพิ่นให้มามี9กับ4 เด่นที่ 9 กับ 4 2 ตัว 6 หางมี 90 91 92 45 46 แล้วก็ 47 เน้นที่ 4 หางสำหรับ 2 ตัวนะคะ มี 90 92 45 แล้วก็ 47 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ เลขเบิ้ลมี 99 กับ 44 3 ตัว 4 หางมี 945 946 947 แล้วก็ 994 เน้นที่ 2 หางสำหรับ 3 ตัวนะคะ มี 947 แล้วก็ 994 รอบนี้ของเพิ่นจัดไปค่ะสำหรับของชอชัยชาญกับแนวทางลาวพัฒนาต่องวด งวดที่ 3 ของเดือนเนาะเปิดฤกษ์เดือนมาของเพิ่นก็เข้าปังๆ ประวัติเพิ่นอาจจะย้อนหลังตั้งแต่เริ่มให้แนวทางล็อกกิ๊กมาเนี่ยคือสายวิ่งสายรูด 18 งวดหลุดไปแค่ 2เนาะค่ะ สถิติเก่าคันผู้ใดที่ติดตามของเพิ่นอยู่ล็อกกิ๊กอาจจะบ่ได้จดไว้เขียนไว้เนาะย้อนหลายก็ย้าน FC ว่า <laughs> เบิ่งแนวทางแต่ว่าคนเก่านี่สิรู้ดีเนาะค่ะว่าชอชัยชาญเพิ่นเดินดีของเพิ่นเดินดี ลองเบิ่งว่าในเดือนนี้เพิ่นจะหลุดไปจักงวดเนาะกับตัวเลขแนวทางของชอชัยชาญแคปหน้าจอกับแนวทางใหม่ของเพิ่นเนาะค่ะ ไปต่อของล็อกเทียนทะเลเนาะงวดที่แล้วกับเขาอยู่เนาะของล็อกเทียนทะเล เข้าไป11งวดนี้ก็มาเข้าวิ่งรูดนะคะสายวิ่งสายรูด21ไอ้22ออก21เลขเบิ้ลเอากับแนวทางใหม่ที่เพิ่นให้มาแล้วกับล็อกเทียนทะเลลาวพัฒนาเนาะค่ะวิ่งรูดบนล่าง เพิ่นให้มามีเด่น4กับ8วิ่งรูดเด่นที่4กับ8 2ตัว 6หางมี43 42 41 48 47แล้วก็46ค่ะ เน้นที่4เนาะแนวทางเพิ่นเน้นตัวเน้นตัวเจาะมีอยู่4หางเนาะค่ะสำหรับ2ตัวมี43 41 48แล้วก็46เลขเบิ้ล44กับ88 3ตัว4หางมี843 842แล้วก็841แล้วก็844เน้นที่2หางสำหรับ3ตัวมี843กับ841ตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นค่ะแคปหน้าจอกับล็อกเทียนทะเลกับแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของวันศุกร์ที่7นี้เนาะค่ะศุกร์ที่7ไปต่อของเจตานะคะ เจตาพารวย เจตาพารวยเจ้าแม่สายวิ่งสายรูดยังบ่พลาดเลยเนาะกับแนวทางของเจตา งวดแรกของเดือนมีนาก็เข้าไปค่ะ เต็มเต็ม เลขเบิ้ล11 11แล้วก็เลขก็หายหน่อยหางพร้อมนะแค่สี่คู่สี่หาง เอาไปตัววิ่งตัวรูดเบิ้ล11แนวทางนี้ต้องมีแนวทางต้องมีติดเบิ้ลไว้เนาะเพราะว่า ลาวพัฒนานี่ มาทุกรูปแบบ โดยเฉพาะเลขเบิ้ลออกดีดีเลขเบิ้ลของเพิ่น ไปต่อกับแนวทางใหม่ผู้ใดที่รอคอยของเจตาอยู่กะ แคปหน้าจอเด้อกับแนวทางลาวพัฒนาของวันศุกร์ที่ 7 มีนาคมเนาะลาวพัฒนาวิ่งรูดเปิ้นให้มามี5กับ3 2ตัว4หางมี30 31 53แล้วก็54เน้นที่2หางสำหรับ2ตัว มี30 50เอ้ย30แล้วก็53ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ เบิ้ล55กับ33 3ตัว3หางมี353 354แล้วก็355เน้นที่หางเดียวค่ะ353กับตัวเน้นตัวเจาะเลข3ตัวเนาะของเจตาพารวย ฝากเป็นกำลังแรงใจเหมือนเดิมคือเก่าค่ะ เพราะว่าของเจตายังเดินดีเดินสะดวกเดินตลอด เดินแบบปังๆอยู่เนาะของเจตาพารวยฝากไว้อีกหนึ่งแนวทางไปต่อตามต่อของเพิ่น เจ๊ปากแดง เจ๊ปากแดงอ่ะ งวดที่แล้วเขาปะงวดที่แล้วก็สายวิ่งเนาะ วิ่ง0รูด0แต่ว่าไปบ่ฮอด04เนาะ งวดที่แล้วให้ทั้ง0กับ6งวดนี้ก็ยังติด6ไว้อยู่สำหรับแนวทางของเพิ่นก็เข้าไปที่สายวิ่งสายรูด กับเด่นที่6นะคะ มาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นจะมาต่ออีกปะ ของ6เซียนนี้ถือว่า2ตัวมาตัวยังเดินดีอยู่นะคะยังไม่มีใครหลุดมีอยู่ก็สิมีผู้หนึ่งเนาะมีแค่ สำนักเดียวเจ๊ปากแดง นะคะสำหรับลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มามี4กับ0เด่นที่4กับ0 2ตัว6หางมี49 48 47 04 05 06เน้นที่3หางสำหรับ2ตัวมี49 48แล้วก็4แล้วก็04ค่ะตัวเน้นตัวเจาะ เบิ้ล44กับ00 3ตัว4หาง049 048 047แล้วก็006 เน้นที่สองหางค่ะสำหรับสามตัวมี049กับ006เว้าอยู่กับสิหาว ไปต่อค่ะ ไปต่อกับเจ๊ปากแดงกับลาวพัฒนาของเพิ่นนะคะ สายวิ่งสายรูด สายตัวเน้นตัวเจาะ ลองดูกับแนวทางของเจ๊ปากแดง มักเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะ หลายเซียนเฮาก็ตามบ่ไหวเฮาต้องหาเซียนที่เจ้าของมักนะคะ หรือสิเอามาเทียบเอามาเคียงกันนะสำหรับงวดแรกของล็อกเลขล็อกอุดรเนาะล็อกกิกอาจจะบ่ได้ลงคลิปวิดีโอให้แต่ว่าล็อกกิกลงโพสต์ภาพนิ่งไปเนาะค่ะ โพสต์ไปให้ของเพิ่นก็เข้าไปที่สายวิ่งสายรูดให้มาเด่นที่1กับ6เนาะเข้าไปที่ทั้งสองตัวเนาะลืมวงให้1กับ6เข้าทั้งบนทั้งล่าง กับแนวทางของเลขล็อกอุดรครั้งแรกที่มาวางทางช่อง ไปต่อกับคืนนี้แนวทางที่สองว่าสิมานสิเฮงสิปังสิเดินดีถ้าส่วนมากถ้ามาวางครั้งแรกนี่เดินดีอยู่เด้อค่ะ เดินดีต่องวดหางวดนี้ลองดูเนาะค่ะกับเลขล็อกอุดรลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มามี5กับ4เด่นที่5กับ4 2ตัว6หางมี54 53 52 40 41แล้วก็42ค่ะ เน้นที่4หางสำหรับ2ตัวมี54 52 40แล้วก็42ตัวเน้นตัวเจาะเนาะเบิ้ล55กับ44 3ตัว4หางมี540 541 542แล้วก็554เน้นที่2หางสำหรับ3ตัวมี542แล้วก็554ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะของเลขล็อกอุดรแคปหน้าจอเด้อสำหรับแนวทางงวดที่2ของเลขล็อกอุดรไปต่อของอเพชรอเพชรหลุดไปเนาะค่ะงวดนี้ งวดที่แล้วของเพิ่นเข้าไปตัววิ่งตัวรูด งวดนี้หลุดไปงวดวันพุธที่ผ่านมาหลุดไปเนาะค่ะสำหรับสายวิ่งสายรูด2ตัว3ตัวหลุดไป ไปต่อกับแนวทางใหม่ ไปต่อไม่รอช้ากับอเพชรลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มามี8กับ5เด่นที่8กับ5 2ตัว4หางเอ้ย2ตัว6หางให้มามี85 84 83 53 52แล้วก็50เน้นที่4หางสำหรับ2ตัวมี85 83 53แล้วก็50ค่ะ เบิ้ล88กับ55 3ตัว4หาง853 852 851แล้วก็855ค่ะ เน้นจอที่2หางสำหรับ3ตัวมี853กับ855เนาะแคปหน้าจอกับแนวทางของล็อกที่อเพชรนะคะ ไปต่อตามต่ออเพชร ไปต่อกับแนวทาง ค่ะสำหรับคืนนี้เนาะต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากทั้ง6เซียนนะคะบ่ว่าจะเป็นอเพชร เลขอุดรเลขล็อกอุดร เจปากแดง เจตาพารวย ล็อกเทียนทะเล และก็ชอชัยชาญเนาะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆที่ให้ต่อเนื่องต่องวดเนาะแล้วก็ FC แฟนคลับบ่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ที่ติดตามของทั้ง6เซียนอยู่ก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะสำหรับค่ำคืนนี้อย่าลืมแคปหน้าจอเอานะคะ เรียงให้เรียบร้อยเลยค่ะทั้ง6เซียน แคปเอาไปเป็นแนวทางกับตัวเลขลาวพัฒนามื้ออื่น เอาไว้ไปลุ้นกันเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางวันศุกร์สุดสัปดาห์ขอให้ปังขอให้มานขอให้เฮงสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ